สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ทำอย่างไรถึงจะมีความเจริญรุ่งเรืองท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อจากนี้ไป เป็นแนวปฏิบัติชีวิตเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิต จากร้ายกลายเป็นดีท่านผู้ฟังครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง องค์หลวงพ่อได้เทศไว้เกี่ยวกับ ทำอย่างไรชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดี ธรรมะเป็นสิ่งที่ชโลมจิตใจเรา ให้มีสติรู้จักคิด ตั้งมั่นในสิ่งที่ถูกต้องโดยยึดถือหลักธรรมะ ไปปรับใช้ ถึงแม้เราจะไม่ได้บวช ไม่ได้ถือศีลแปดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด แต่เราก็สามารถนำแนวคิดธรรมะ ที่เราเคยได้ยิน มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ อย่างเช่นการทำงานของคนหมู่มาก ย่อมมีความคิดที่แตกต่าง มีปัญหามากมายตามมา เราก็ควรมีสติรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น หาวิธีแก้ไขปัญหาโดยไม่ด่วนตัดสินใจ ลองปรึกษากันกับเพื่อนร่วมงานคนรอบข้าง ย่อมมีวิธีใดวิธีหนึ่ง ที่สามารถแก้ไขปัญหาให้เราได้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือพระราชพรหมยาน วีระถาวโร ก็ได้เทศธรรมะดีๆให้เราได้รู้จักคิดรู้จักมีสติ สอนวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายให้เราได้ฟังกัน พุทธานุสติทรงอารมณ์ให้ถึงฌานสี่ โดยพระราชพรหมยานวัดท่าสุง แทนที่เราจะภาวนาเฉยๆเราก็จับพระพุทธรูป หรือจับพระพระพุทธรูปนั้น กำหนดภาพไว้ลืมตาดูภาพพระพุทธองค์องค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง ที่เราต้องการให้มีความเลื่อมใสพอใจอยู่ เวลาจับลมหายใจเข้าออกภาวนาพุทโธ ก็นึกภาพองค์สมเด็จพระบรมครู จะเป็นพระพุทธรูปก็ได้ ให้ปรากฏอยู่ในใจ ไม่ใช่นั่งคอยให้ภาพลอยมาแบบนี้ใช้ไม่ได้ ภาวนาไปแล้วก็นึกถึงภาพไปด้วย จะนึกอยู่ในอกให้เห็นอยู่ในอก หรือเห็นภาพนอกก็ได้ ไม่ต้องจำกัด ถ้านึกภาพนั้นตามภาพเดิม อย่างนี้เรียกว่า อุคหะสมาธิ หรืออุคหะนิมิต ถ้าภาพเดิมนั้นขยายไป เปลี่ยนแปลงไปสักจะใหญ่ขึ้น จะสูงขึ้น จะเล็กลง ก็แล้วมีสติภาวนา เริ่มเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อย จากสีเดิมกลายเป็นสีจางไปนิดหน่อย จางลงไปจางลงไป แต่เรารู้สึกอารมณ์จิตนึกเห็นภาพชัด นึกเห็นนะไม่ใช่ภาพลอยมา อารมณ์จิตนึกเห็นจนกระทั่งปรากฏเป็นแก้วใส อย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นอุปจารสมาธิตอนกลาง ตอนนี้แก้วใสกลายเป็นแก้วประกายผึก แผ่วพราวไปทั้งหมดทั้งองค์ จิตใจสามารถบังคับให้ภาพนั้นเล็กลงก็ได้ จะให้ใหญ่ก็ได้ สูงก็ได้ ต่ำก็ได้ ตั้งอยู่ข้างหน้าก็ได้ ข้างหลังก็ได้ ตามใจนึกนึกอย่างไร ภาพนั้นปรากฏไปตามนั้น มีความใสสะอาดสุขใสเป็นกรณีพิเศษ อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ท่านกล่าวว่าเป็นปฐมฌาน การจับภาพนี้จับให้สนิท ให้คิดอยู่เมื่อไรได้เมื่อนั้น เดินไปบิณฑบาตเดินไปธุระ นั่งอยู่นึกเห็นเมื่อไร เห็นได้เมื่อนั้นทันที นี่อย่างนี้เป็นกสิณด้วย เป็นพุทธานุสติกรรมฐานด้วย ถ้าการเห็นภาพแบบนั้นปรากฏว่า คำภาวนาพุทโธหายไป ภาพใสขึ้นผิดกว่าเดิม อันนี้เป็นฌานที่สอง แต่มีจิตชุ่มชื่น อาการของจิตมันเหมือนกัน ภาพใสสะอาดขึ้น มีการทรงตัวมากขึ้น มีความแจ่มใสขึ้น ความชุ่มชื่นหายไป มีอาการเครียด จิตทรงตัวแนบนิ่งสนิท แล้วก็ลมหายใจน้อย ได้ยินเสียงภายนอกเบาๆ อันนี้เป็นฌานที่สาม การเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมากเป็นกรณีพิเศษ สว่างไสวคล้ายกับพระอาทิตย์ทรงกฎ หรือว่าคล้ายกับกระจกเงาที่สะท้อนแสงแดดดวงใหญ่ ใจไม่ยุ่งกับอารมณ์อย่างอื่น เป็นอุเบกขาอารมณ์ ทรงสบายเป็นแนบนิ่งสนิท จะนั่งนานเท่าไรก็จะได้ตามความปรารถนา หูไม่ได้ยินเสียงภายนอก ไม่ปรากฏลมหายใจ อย่างนี้เป็นฌานที่สี่ การเลี้ยงสุนัขและแมวโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง สุนัขและแมวที่ท่านเลี้ยงไว้นั้นท่านคุยกับมันรู้เรื่องทุกตัว ดังนั้นการดูแลทุกสุขของอาหารการกินจึงสมบูรณ์ พอหน้าหนาวหลวงพ่อจะให้พระก่อไฟเป็นกองกองตามลานซีเมนต์เพื่อให้สุนัขได้ผิงไฟแก้หนาวเสมอ ครั้งหนึ่งหลวงพ่อลงมาสอนกรรมฐานที่กรุงเทพพอกลับไปถึงที่กุฏิวัดคุณเอี่ยมคนเลี้ยงแมวก็มารายงานว่า พอหลวงพ่อไปกรุงเทพ แมวก็ไม่กินข้าวหลวงพ่อก็ย้อนทันทีว่าแกเรียกมันว่าอีใช่ไหมล่ะ คุณเอี่ยมถามว่าหลวงพ่อรู้ได้ยังไง ท่านก็ตอบว่า มันมาฟ้องข้าอยู่นี่ไง กลางปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก คุณชวีวันสรรพกิจได้ถวายสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานเพศเมียหนึ่งตัว พันธุ์ไทยธรรมดาหนึ่งตัว ตัวผู้มาจากโคราชหลวงพ่อตั้งชื่อว่านิน เพราะเธอมีสีดำตลอดตัวอกขาวเล็กน้อยเพศเมียตัวเล็กเป็นลูกสุนัข ขณะที่ถวายไม่มีหลังอานสีน้ำตาลเรียกว่าหลังอานไวโอลีนเธอมาจากจังหวัดตราดหลวงพ่อตั้งชื่อว่านา โดยปกติหลวงพ่อท่านก็จะเลี้ยงสุนัขและแมวเป็นประจำอยู่แล้วหลายสิบตัว ทุกกุฏิที่ท่านอยู่จะต้องมีสัตว์อยู่สองประเภทนี้ประจำการเสมอ เท่าที่สำคัญก็มีสิงห์ดอกโคล่าเจ้าอ้วนเจ้าดม รวมทั้งสุนัขเดินหลงทางสุนัขจรจัด ขาดที่พึ่งก็มีมาก คนไปปล่อยวัดก็มีมากพระในวัดท่าซุงเกือบทุกองค์มีสุนัขอาศัยอยู่ด้วยทั้งสิ้น หลวงพ่อเลี้ยงเธอมาอย่างอิสระไม่ขังกรงแต่มีอาณาเขตกว้างขวางใน รั้วรอบขอบชิดไม่ปนกับสุนัขภายนอก สุนัขทั้งคู่นี้เธอแสนรู้มาก หลวงพ่อพูดภาษาไทยกับเธอเธอรู้เรื่องทุกคำ และปฏิบัติตามตลอดไม่เคยลืม คนเราเสียอีกยังมีลืมบ้างแต่สุนัขไม่ลืม จากสองชีวิตขยายพันธุ์กันในพวกเดียวกันนี่แหละ มิได้ปนกับสุนัขภายนอกเลยเวลานี้ถ้าไม่ตายเสียบ้างก็นับไม่ถ้วน เอาเฉพาะที่ยังอยู่ก็เกือบสามร้อยชีวิต ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลวงพ่อย้ายที่พักจากตึกกลางน้ำไปอยู่ข้างวิหารแก้วร้อยเมตรและอยู่ที่นี่จนวาระสุดท้ายของชีวิตท่าน หลวงพ่อท่านบอกเสมอทุกครั้งที่สุนัขคลอดลูกออกมาใหม่ ท่านตั้งชื่อให้แล้วบอกว่าตัวนี้เป็นใครมาจากไหน เดิมชื่ออะไรตายเพราะอะไร ลงมาเกิดเป็นสุนัขของหลวงพ่อเพราะอะไรและวันไหนที่สุนัขตายหลวงพ่อก็จะบอกว่า เธอไปอยู่ที่ไหน มารายงานตัวแล้วก่อนตายเธอคิดอย่างไร ผลสรุปก็คือสุนัขทุกตัวเธอมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็มาจากพรหมและจาตุมหาราชไม่มีมาจากอบายเลย ยามเย็นหลวงพ่อกลับจากทำงานลงจากตึกรับแขกกลับที่พัก หลวงพ่อจะลงนั่งกับพื้นปล่อยให้สุนัขเล็กใหญ่ ทั้งหลายลุมเล่นกับท่าน งับแขนเลียมือดึงสายรัดเอวงับนิ้วดึงกุญแจดึงอังสะตามเธอจะทำด้วยความคิดถึง แล้วหลวงพ่อก็ไปเยี่ยมสุนัขแม่ลูกอ่อนทีละห้องจนครบทุกแม่ บางแม่ก็มาตามหลวงพ่อเพราะยังไม่ถึงห้องเขาก็มาคอยรับหลวงพ่อแล้วพาไปดูลูกเขา หลวงพ่อจะเข้าไปในห้องเขาจัดที่นอนปูให้เรียบร้อยจับลูกเขามานอนตักท่าน สุนัขทุกตัวผ่านการนอนตักหลวงพ่อทั้งนั้นหลวงพ่อท่านทำประดุจเป็นพ่อบังเกิดเกล้าของเธอทุกตัว ดังนั้นสุนัขทุกตัวจึงรักหลวงพ่อ แม้นเพียงได้ยินเสียงหลวงพ่อก็เห่าหอนต้อนรับเกี่ยวกาว หลวงพ่อบอกว่าให้หมาติดผ้าเหลืองไว้ตายแล้วไปสวรรค์ทุกตัว ยามค่ำคืนเมื่อเกิดฝนตกฟ้าร้องน่ากลัวสุนัขกลัวเสียงฟ้าร้องมาเขาก็จะพากันวิ่งไปรอบหน้ากุฏิหลวงพ่อ พาฝนเปียกปอนไปให้ถึงหลวงพ่อแต่หลวงพ่อก็ออกมานั่งกับพื้นเป็นเพื่อนปลอบให้เขามิให้กลัวจนกว่าฟ้าคะนองจะหมดไป พระนิพพานเป็นอารมณ์แค่นอนทำใจสบายสบาย ขอบรรดาลูกรักทั้งหลายที่มีกำลังจิตประกอบไปด้วยศรัทธา มีบารมีครบถ้วนทั้งสิบประการ มีจิตใจหวังซึ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์ จงพิสูจน์ดูว่าเมื่ออารมณ์เข้าถึงจุดนั้นแล้วก็ทรงทราบว่าเวลานั้น พ่อไม่ได้ใช้ฌานสมาบัติเป็นแค่เพียงว่านอนทำใจสบายให้มันวางจากอารมณ์แห่งความโกรธความโกรธความหลงซึ่งเป็น อุเบกขาอารมณ์ใจให้เป็นสุขแบบเบาๆจิตเวลานั้นจึงอยู่ในช่วงของอุปจารสมาธิ กฎแห่งกรรมตอนที่หนึ่ง หลวงพ่อพระราชพรหมยาน เรื่องพระนางสามาวดีตอนกษัตริย์สองสหาย ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายลำดับต่อไปนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังพระสูตรอันเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสูตรเรื่องนี้มีนามว่าเรื่องพระนางสามาวดีเนื้อความมีอยู่ว่า เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่โคสิตารามเมืองโกสัมพี ทรงปรารภความ วอดวายหรือความมรณะของหญิงห้าร้อยมีพระนางสามาวดีเป็นประธานและของหญิงห้าร้อยของนางคันธิยานั้นซึ่งมีนางคันธิยาเป็นประธาน จึงได้ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อัปปมาโทอมตัง ปะทังเป็นต้น ทีนี้มีอรรถกถาจารย์ท่านกล่าวไว้ดังต่อไปนี้ กษัตริย์สองสหายท่านกล่าวว่า ในกาลล่วงมาแล้วมีพระราชาสององค์พระราชาสององค์นั้นก็อยู่ในแคว้นกัลลัปกปะ พระราชาทรงพระนามว่าอัลลกปะ ชื่อเหมือนเมืองและในแคว้นเวททีปกะ พระราชาทรงพระนามว่าเวททีปกะเป็นพระสหายกันตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ก็ทรงศึกษาศิลปะในสำนักของพระอาจารย์เดียวกัน โดยล่วงไปแห่งพระราชบิดาของตน หมายความว่าพระราชบิดาของพระราชาทั้งสองสวรรคต ท่านก็ได้ยกเศวตฉัตรขึ้นแล้วคือพระราชา ทรงเป็นพระราชาในแคว้นมีนามแคว้นละสิบโยชน์หมายความว่ามีเนื้อที่ประมาณแคว้นละสิบโยชน์ พระราชาสองพระองค์เสด็จมาประชุมกันตลอดเวลาตามกาล ทรงยืนและนั่งบรรทมร่วมกันทอดพระเนตรเห็นบรรดามหาชนผู้เกิดอยู่ตายอยู่ จึงทรงปรึกษากันว่า ขึ้นชื่อว่าผู้ตายคนผู้ไปสู่ปรโลกไม่มี นั่นหมายความว่าคนใดที่ตายไปแล้วแม้แต่คนข้างหลังที่มีความรักมากแสนมากประการใด ก็สามารถที่จะโดดตายไปตามนั้นไม่มี ในที่สุดสรีระของคนก็ตามไปไม่ได้นี่ก็หมายความว่าเมื่อคนอื่นตามไปไม่ได้แม้แต่ร่างกายของตนก็ไม่สามารถจะตามไปได้ ความจริงร่างกายของเราเป็นที่รักยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด แต่ว่าเวลาตายจริงๆก็ต้องทอดทิ้งอยู่พื้นปฐพี ท่านกล่าวว่าต้องสละทิ้งทั้งปวงไป ก็หมายความว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายเมื่อตายแล้วเอาไปไม่ได้สักอย่างจึงมาทรงดำริว่า ประโยชน์อะไรเรื่องการอยู่ครองเรือนของพวกเรา เราจักบวชเมื่อปรึกษากันดังนี้จึงได้ทรงมอบพระราชสมบัติให้แก่พระราชโอรสและพระมเหสีต่างคนก็ออกบวชเป็นฤาษี ในสมัยนั้นยังไม่มีพุทธศาสนานี่เป็นเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าทรงเล่าเอง แล้วก็ไปอยู่ในหิมวันตประเทศที่เขาเรียกว่าป่าหิมพานต์ คือป่าที่มีความหนาวที่มีหิมะตกจัดไกลผู้คนผู้คนไม่เข้าไปรบกวน จึงได้ทรงปรึกษากันว่าพวกเราไม่อาจจะเป็นอยู่จึงสละราชสมบัติออกบวชก็หาไม่ได้นี่หมายความว่าพวกเรานี่เป็นคนที่ไร้ทรัพย์สมบัติแล้วจึงบวชไม่ใช่ เราเหล่านั้นเมื่ออยู่ในที่แห่งเดียวกันนี่หมายความว่าขณะที่ท่านนั่งอยู่ร่วมกันท่านก็คิดว่าการที่เราออกบวชไม่ใช่คนสิ้นเนื้อประดาตัวก็เวลานี้บวชเป็นโยคีแล้วก็ไม่น่าจะอยู่ที่เดียวกันก็จะเป็นเหมือนผู้ไม่บวชนั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านกล่าวว่าเราควรจะแยกกันอยู่ท่านจงอยู่ที่พวกภูเขาลูกนั้นเราจะอยู่ที่ภูเขาลูกนี้แต่ว่ารวมกันในวันอุโบสถคือทุกครึ่งเดือนหมายความว่าครึ่งเดือนจะมาพบกัน ครั้งนั้นพระดาบสทั้งสองก็มาเกิดมีความดำริขึ้นมาอย่างนี้ว่าเมื่อเป็นเช่นนี้การคุกคีไปด้วยคณะจักรจะมีแก่เราทั้งสองท่านจนจุดไฟโป่งขึ้นที่ภูเขาของท่านเราจะจุดไฟโป่งขึ้นที่ภูเขาของเราด้วยเครื่องสัญญาณนั้นเราทั้งสองจะได้ความรู้ จะได้ความที่มีชีวิตอยู่อย่างดาบสทั้งสองนั้นกระทำอย่างนี้แล้ว ในการต่อมาอีกไม่นานนักท่านบอกว่าท่านเวทะที่ปาดาบส ทำกละคือตายเมื่อตายจากความเป็นคนอาศัยผู้ที่ทรงศีลบริสุทธิ์ก็ทำสมาธิพอสมควรก็ไปบังเกิดเป็นเทพเจ้าผู้มีศักดานุภาพมากสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ